ไม่เอา ขอฉี่แป๊บนึงเหนียว อ้าย ฉี่แป๊บเดียว
ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครอยู่ข้างนอกช่วยเหนียวด้วยครับ เหม็นมากเลย ข้างในมันเหม็นมากๆเลย
ไผวะ ใครอะข้าวเหนียวเหรอ ผู้ใดวะ กูเหี่ยวข้าวเดียว อะไร ฉี่แป๊บเดียวจะตามอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวรอแป๊บนึงลูก ไม่เอา ขอฉี่แป๊บนึงเหนียว อ้าย ฉี่แป๊บเดียว น่ากลัวมันนี่ เนี่ยขอนั่งกูเหี่ยว กูเหี่ยวอะไรวะ แม่นหยัง เหี่ยวซื่อสิมาเหี่ยวนำติ ฮะ เอามาสิพาขี้ มา ปิดประตูสิพาขี้ มา มานั่งนี่ มานั่งนี่ มานั่งตรงนี้ โอ้ มึงนี่ ย่างอ่อนน้ำขี้น้ำเยี่ยว บ่ต้องไป มาตุ่มอยู่นี่ มานี่ มานี่ มานี่เร็ว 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 หอมปะลูก หอมปะลูก มานี่ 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 หอมปะลูก หอมปะ สดชื่นปะ สดชื่นปะ นี่ไม่กดด้วย กูจะไม่ล้างแล้ว สดชื่นปะ ในจมูก หอม ดม ดม ดมเข้าไปเยอะ ดมเข้าไปเยอะ นี่แหละคือแก๊สธรรมชาติบริสุทธิ์ผุดผ่อง ตายแท้ๆ มึงตายแท้ๆ
เหม็นจังเลยครับ ทำไมมันมีกลิ่นไข่เน่าอยู่ตรงนี้ครับ หาทางออกให้ได้ก่อนครับ เหม็นนะ โอ้ ไม่อยากเห็นเลย โอ้ เดี๋ยวทำใจไม่ได้แล้วครับ มันเหม็นจังเลยครับตรงนี้ครับ อุ้ย มีกลิ่นอะไรก็ไม่รู้อะ กลิ่นอะไรก็ไม่รู้อะ อยู่ตรงเนี้ยมันมีกลิ่นเหม็นๆแปลกๆอยู่ตรงเนี้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครอยู่ข้างนอกช่วยเหนียวด้วยครับ เหม็นมากเลย ข้างในมันเหม็นมากๆเลย เหม็นเหมือนขี้เลย
สำหรับเพื่อนไหนบ่อยเพิ่งขอแอลเขามา
เหม็นมากครับ จะตายแล้วครับ โอ้ ออกซิเจนกำลังจะหมดครับ
อย่าจื้อมึงไป
โอ้ บริสุทธิ์ครับ โอ้ ยาย
อย่าจื้อมึง มันเป็นจังได มันเป็นจังได มึงอย่าจื้อบ่มึงฮะ อย่าจื้อบ่ โอ้ นางฟ้าลูกดีดีนะ เออ น่ารักจังเลย แล้วก็ใจน่ารักจังเลย
มันเป็นยังไงครับพ่อ พ่อข้างในมันเหม็นมากเลยพ่อ เหม็นเหมือนขี้เลย เข็ดเลย เดินออกมายังเดินเซเลยพ่อ
โอ๊ย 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 อีสวยนี่ จะเมียน